ยายหวานนี่คือบ่ทำคอนเทนต์คือยายเจ๊
กูเฮ็ดบ่เป็น
เนี่ยก็กดเข้ากล้องก็ถ่าย
ถ้าอายุมันน่ะบ่อันนั้นมันเป็นผ้านี่
แม่ยายมาพ่อเฮ็ดอยู่โทรศัพท์ดีเฮาโทรศัพท์ห่างเฮาเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดให้กูนี่สิล่ะ
เฮ็ดยากได้
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอเลยนี่
ถ่ายก็เอาไปลง
สิ่งเขาก็ยังสิอยู่
วัดพระโตเนาะชื่อวัด
โอ้ยน่ะ
ผมนึกว่าชื่อวัดปากแสง
วัดพระโตบ้านปากแซง
กี่มือ ที่เอคือเอ็นแหละ ก็ขึ้นสูงป่านนี้สิ ไม่ใช่หรอกลูก เขาเจ้าเรือเขาเจ้าก็ย่างหัว
ให้ยายหวานไปว่ายน้ำ
โอ้ยน้ำหลายปานนี้เป็นหนึ่งส่วนเฮาไปบรรพา
โอ้ย ต้องว่า แต่กูบวกเขาฟังอยู่
พู้น
บ่ไหวนะอย่า
เออ
น้ำไหลกระทบฝั่ง
เป็นตาย้านเพิ่นว่า
ไปเลาะนี่บ่
เขาเจ้ามีสังฆทาน
อืม
มีคือคนหยัง
อีหยังเขาได้จิ
ทุ่นอิหยังละ
ความมองบ่
แนวเขาเจ้าอันบ่ เขาเจ้ากลางหัว
ความมองบ่ บ่แม่นความมองมันต้องเป็น
มันมาหาอยู่ห่มอยู่หิมไปกลางกลางหัว
ระยะเป็นระยะ
โอ้ยไทยสูงจริง
เครียดสิ
ถึงขนาดยาบา